อย่างนาต้องการช้าง
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในบ้านน้องตูมตามและน้องแพมนะครับนะ วัดออกจากสิ่งกลางไหมนายนายเดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่นได้วัดจากกลางออกไปไหม
จังหวัดอะไรครับ
เออสินะวะเออวัดไปนู่น เออ ช่างอ่ำของเราก็ได้ลงมือวัดดูนะครับ วัดห้องนะครับเพื่อจะแบ่ง แล้วก็จะพิจารณาว่าเราจะเดินโครงยังไง โครงหลังคานะครับนะโมเมนต์โครงเครง นี่ เศษเศษเท่าไหร่นะ
สี่สิบหกครับ
สี่สิบหกบอกเอาวัดมาครับพี่บันนี้ ช่างทำก็จะมาวัดฝั่งนี้ต่อนะครับนะ เหลือเท่าจักเซน
ได้แนะนำตรงนี้ไปก่อนลูกไม่เก่ง
ข้างมันกว้างกว่า
กว้างกว่าเท่าไหร่จักเซน
เก่งว่าโยม
หืม เซนครึ่ง มันรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะเอา จากจากขีดตัวนั้นละไปหาเสานุจากจากฝาจากขีดไปหาฝาจากเซน
ฝ่าโลครับ
อ่าเขียนไว้เลย
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเขียนไว้เลย เขียนตัวใหญ่ๆเด้อมันเลียวขึ้นมาเห็นนะนะ อ่า มาเบิ่งฝั่งนี้มานี่มาวัดฝั่งนี้ จากฝาตัวนี้นี่ออกมาจากเส้นนี่
ฝ่าได้ครับ
นี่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 จากฝาตัวนี้ ถึงประตูนี่ อืม เออนั่นละดึงออกมาหาเส้น
หกสิบหกนะครับ
หกสิบหกเอาฝั่งนี้มันถ้าภาพนี้บ่ต้องเขียนตัวนั้นนะ เอาตัวนี้เขียนตัวนี้ตัวมันเส้นใหญ่นี่ จากฝามาหาตัวเส้นตัวนี้เออนี่ละ
ห้าสิบห้า
เขียน เออมาตัวนี้วัดออกมานี้
แล้วห้าสิบห้า
เออมาเขียนก่อนเดี๋ยวค่อย มีการบ้านโจทย์อะไรเอ่ยนะ ตอนนี้ช่างอามก็ยกแล้วก็ยกอีกครับบันไดใครแต่บันไดเป็นอลูมิเนียมนะครับนะ
เรียบร้อย
อืม ห้าสิบห้ากับห้าสิบห้า ตัวนี้เดสะ จาก
เอานี่บอกครับขวาเลย
เออตัวนี้ลองเบิ่งเนาะอย่าเพิ่งเขียนเด้อตัวนี้เด้อ
ขวาเลยบอกครับ
เออฟ้าเออนั่นล่ะ
หกสิบห้าครึ่ง
หกสิบห้าครึ่ง ได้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 ตัวนี้เด้ นี่จากขีดนี้ไปหาขวา อ่าช่างอามของเราก็กำลัง สารวนอยู่กับการวัดมุมนะครับนะ เพื่อหา
ขวาไปนี่เลยบอกครับ
อืม เกินแม่นบ่ เกินหกสิบแม่นบ่
หกสิบหกแล้วครับ
ฮะ
หกสิบหก
หกสิบหกเอาด้านนี้มานี่นะ บ่ต้องลงบ่ต้องลง วัดจากฟ้าไปหาเส้นนะเออนั่นล่ะ
นี่วะ
เออ
สี่สิบหกครึ่ง
สี่สิบหกครึ่งเขียน
หกสิบแปด นี่บอก
จุดห้า
เอาไปหนึ่งทับสองไม่ได้
เออได้คือกัน อ่าครับนะ
ระยะ
นี่เราก็ยิงฉากเรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ยินเสียงกึกกึกกึกกักก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ข้างห้องนี้เองนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเสียงใครนะครับ โอ้ สวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
เห็นยังครับนั่นน่ะ
พี่แกมาหาอุดครับ แมงสาบมันกัดครับเมื่อคืนครับ
โอ้สูตรใหม่ด้วยนี่ครับ
แมงสาบมันกัด
อ๋อจะธรรมดาซะที่ไหนครับสูตรนี้ครับ
แมลงสาบมันกัดครับ เข้าบ้าน
ใส่น้ำไหมครับใส่น้ำ
จุดน้ำอะไรครับ
เอาไปซุ่มน้ำใหม่รถ ว่าในใดก็ครับ
อะไรครับ
ป้าดครับมีคนมาลักกินปลาผมครับ โอ้
ปลาหายแมวแมวแมวครับแมว
แมวแมวแมวยังคือกินปลา
เสียผมครับ
เอาลองดูสิลองดูสิ
โอ้ยลองลองลอง อย่าบอกไปเด้อครับเด้อ
อืม
ว่าผมกินปลา
งานครับคนนี้นี่เองครับ
จับได้ละโจรนะ
เราก็จะมาดูช่างอ่ำนะครับนะ ไม่ต้องบิดแห้งไปมันมันมันเยิ้มรถ น้ำนะ ช่างอ่ำก็กำลัง modify นะครับ ตัดตัดเอาเบิดเลยนะครับเด้อแล้วก็เอาผ้า มันมาเท่าละเสร็จเสร็จเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวสิ ตัดแล้วก็วางลงเบิ่งวางโครงลงเบิ่ง นะครับนี่ก็คือ เศษโครงฝ้าเพดานนะครับนะที่มาจาก ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมอบให้น้องแพมนะครับนะ เราก็จะมาเก็บ ตัวไหนที่ใช้ได้เราก็จะใช้ถ้าไม่พอเราก็จะดัดแปลงใช้นะครับ ก็จะมือมาดูแผ่นฝ้าเพดานนะครับนะ เราก็จะเลือกเอาแต่แผ่นที่ ดีนะครับ แผ่นที่ใช้ได้นะครับ
มา
งานก็อาจจะล่าช้าหน่อยตัวนี้ก็คือทีซอยนะครับ ซึ่ง เก็บมาจากนู่นนะครับทำความสะอาดแล้วก็จะ ทำการ modify ใหม่นะครับ เช็ดให้สะอาดแล้วก็ ดัดตรงที่มัน เบี้ยวนะครับที่มันหักมันเบี้ยว ให้ดูดีขึ้นมา พอประมาณ ส่วนช่างนี้ก็กำลัง นี่นำแผ่นที่มาจากนู่นนะครับ มา ตัดแต่ง เพื่อจะ ขึ้นไปทำ ใหม่นะครับ ก็จะมากั้นฝาห้องนะครับ ก็งานก็มันก็จะไม่เร็วเท่าไหร่นักแต่ว่า มัน พอก่อนครับพอก่อนให้มันนั่นนะแต้มแต้มมันเต็มแล้วก็เอาผ้าลูบ นั่นเอา แจวแวว ลูบปะไว้ให้มันแห้งแล้วมาลูบอีกมาเติมอีก ครับ นี่อุ้ยเนาะ เราก็รูปอย่างนิ่มนวลนะครับนะ รูป แล้วก็จะทาสีนี่เนาะครับเนาะ ไม่ต้องทาเป็นอย่างครับมันก็เป็นศิลปะเลยครับ
ศิลปะ
ครับ ตอนนี้เป็นศิลปะต่อไปก็จะเป็นศิลปะ เงยก็เลอะเทอะนะครับนะ ต่อไปก็เละเทะ เราก็จะทำให้ดีนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงว่าฝีมือจะขนาดไหนนะครับแต่นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ นี่ เอานำของเก่ามา modify ใหม่นะครับให้มันใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ
ตัวติดประตูนี่บ่